ไม่มีใครชอบเราไปตลอด เพราะบางครั้งกูก็ยังเบื่อตัวเองเลย เรื่องราวของพ่อหนุ่มดวงซวย ที่เป็นโรคกลัวแกะมาตั้งแต่เด็กทั้งที่มันก็ไม่ได้น่ากลัวเลยสักกะนิดแถมจู่ๆแกะหน้ามึนพวกนี้กระดันเกิดอาการคลุ้มคลั่ง และพากันวิ่งไล่แดกมนุษย์เพราะกินแต่หญ้ามันน่าเบื่อเอออยากได้โปรตีนทำให้พ่อหนุ่มขี้ป๊อตที่เป็นโรคกลัวแกะอยู่แล้ว ต้องประสาทแดกมากกว่าเดิมเข้าไปอีก เรื่องราวมันก็เลยม่วยตัว และอีลุงตุงนางกันเหมือนเดิม และเรื่องราวของพ่อหนุ่มขี้ป๊อตกับฝูงแกะคลุ้มคลั่งจะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ แกะชำแหละคน
ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาคำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่หมู่บ้านซอกกราว ประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการทำฟาร์มแกะ และมีจำนวนของแกะมากกว่าคนทั้งประเทศถึง สิบ เท่า เออไม่ว่าจะไปส่วนไหนของประเทศก็มีแต่แกะเต็มไปหมด และในวันนี้ครอบครัวโอฟิลซึ่งเป็นตระกูลที่เลี้ยงแกะมาหลายศตวรรษก็มาไล่ต้อนแกะตามปกตินำโดยท่านพ่อและลูกชายอีกสองคน คนเป็นพี่ชื่อแองกัสเรียกสั้นๆว่าบักกัสคนเป็นน้องชื่อเฮนรี่เรียกสั้นๆว่าบักลี่ แต่บักกัสก็ไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าน้องเลิฟสักเท่าไหร่เนื่องจากมันเป็นคนขี้อิจฉาและคิดว่าเด็กพ่อรักน้องชายมากกว่า มันก็เลยตัดสินใจทำเรื่องเลวทรามด้วยการมาสังหารน้องแกะที่มีชื่อว่าดัดลี่ ซึ่งเป็นแกะตัวโปรดของบักลี่ แต่บักลี่มันก็ไม่รู้เรื่อง และพยายามตามหาน้องแกะที่ตอนนี้ไปเกิดใหม่แล้ว ซึ่งมันก็ออกตามหาไปทั่ว แล้วก็ต้องมาตกใจเพราะบักกัสพี่ชายสุดชั่วก็เอาร่างของบักดัดลี่แกะดวงซวยมาสวมเป็นหมวกทำให้บักลี่ต้องร้องวีดไว้เพราะไม่คิดไม่ฝันว่าพี่ชายจะระยำตำบอลได้ถึงขนาดนี้ เออมึงนี่เลวจริงๆ แต่ในขณะที่สองพี่น้องกำลังเพลิดเพลินจู่ๆคุณป้าซึ่งเป็นพี่สาวของเด็กพ่อก็มาบอกว่าเด็กพ่อของมึงทั้งสองตัวตกเขาตายไปแล้วเพราะเมื่อกี้วิ่งไล่ฝูงแกะแรงไปหน่อย ก็เลยสไลเดอร์ลงไปในเหวและมองเท่งทันทีอ้าวพ่อกูตายทำให้บักลี่ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในอาการกลัว ต้องเสียอกเสียใจแบบคูณสองเพราะไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องมาเสียแกะที่รัก และก็เสียเด็กพ่อไปพร้อมกันเออปวดหัวจริงๆ สิบห้า ปีผ่านไปบักลี่ในวันนั้นก็กลายมาเป็นบักลี่ตัวบักควายในวันนี้ และตอนนี้บักลี่หน้าเมินก็กลับมาที่บ้านเกิดอีกครั้ง หลังจากที่ออกไปใช้ชีวิตในเมืองใหญ่มาตั้งแต่เด็กเพราะเบื่อขี้หน้าพี่ชาย แต่ถึงเรื่องราวในวันนั้นจะผ่านมาถึง สิบห้า ปีแล้ว บักลี่ก็ยังกลัวแกะและมีอาการสั่นทุกครั้งที่เจอกับแกะ แถมตอนนี้แกะทั้งฝูงก็ดันมาแออัดอยู่บนถนนพอดี แบบนี้จะไม่ให้กลัวได้ไง เออโคตรหลอน เวลาต่อมาบักลี่คนขี้กลัวก็มาถึงบ้านเกิดเมืองนอน และได้มาเจอกับคุณป้าที่เลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กทำให้คุณป้าดีใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอก็คิดถึงบักลี่เหมือนกัน จากนั้นบักลี่ก็มาหาพี่ชาย ที่ตอนนี้กำลังฝึกซ้อมการแถลงการ เพราะมันเป็นเจ้าของบริษัท และเป็นคนมีหน้ามีตาที่มีชื่อเสียงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ และที่บักลี่มาที่นี่ก็เพราะพี่ชายสุดที่ love อยากจะซื้อหุ้นในฟาร์มทั้งหมดของน้อง เพื่อที่มันจะได้เป็นเจ้าของที่ดินแห่งนี้ทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งมันก็เข้าทางบักลี่ที่อยากจะตัดขาดจากพี่ชาย และจะได้ไม่ต้องกลับมาที่ฟาร์มแห่งนี้อีกต่อไป เออกูไม่อยากมาเจอกับแกะตัดมาที่ไอ้สองตัวนี้คนผู้ชายชื่อแกรนคนผู้หญิงชื่อเอ็กพีเรียเรียกสั้นๆว่าน้องพีซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็เป็นนักอนุรักษ์ที่ชอบทำตัวต่อต้านอะไรก็ตามที่ไม่รักษาสิ่งแวดล้อมและในตอนนี้ไอ้สองตัวนี้ก็มาซุ่มอยู่ที่หลังบริษัทของบักการ์ดเพราะได้ข่าวจากวงในมาว่าบริษัทของบักการ์ดทำการตัดแต่งพันธุกรรมแกะเพื่อจะสร้างแกะสายพันธุ์ใหม่ที่มีขนสวยงามเติบโตไวและขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้นทำให้สองตัวนี้ไม่ทนที่จะเห็นบริษัทนี้เอาแกะมาปูย่ำปูยีเพียงเพราะความมั่งคั่งของบักการ์ดบักแรนที่เห็นแบบนั้นก็เลยตัดสินใจวิ่งมาโดของในกล่องที่มันคิดว่านี่คือหลักฐานที่จะเปิดโปงบริษัทของบักกัสให้ล่มจมแต่พวกลูกกระจอกก็ไม่ยอมและพยายามวิ่งตามล่าบักแรนที่บังอาจมาโดของรักของลูกพี่บักแรนกับน้องพีก็เลยพลัดหลงกันแถมจู่ๆบักแรนหน้าเมินก็ดามวิ่งมาสะดุดขี้มดทำให้ของที่โดมาหลุดออกจากมือและแตกแหกทันทีซึ่งไอตัวที่หลุดออกมาจากหลอดทดลองมันก็คือตัวอ่อนของแกะที่ถูกตัดแต่งพันธุกรรมจนมีความแปลกประหลาดพิสดารนั่นแหละครับตัวอ่อนแกะหน้าตาอัปลักษณ์ตัวนี้ก็งับท้ายทอยของบักแรนทำให้บักแรนต้องร้องจากเพราะไม่รู้ว่าตัวอะไรกัดมันเออกูมองไม่เห็นแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะหลังจากที่ทารกแกะตัวนี้ฟัดบักแรนเสร็จมันก็กระดึบกระดึบมาหาฝูงแกะที่กำลังกินหญ้าอย่างเพลิดเพลินและก็เหมือนเดิมนะครับแกะทารกตัวนี้ก็จู่โจมแกะหน้าเมินที่ไม่รู้อิโนอิเนทำให้แกะดวงซวยตัวนี้กลายเป็นแกะติดเชื้อไปอีกตัวเออถือซะว่าได้ up level ในขณะเดียวกันที่บักลี่ที่ตอนนี้เสร็จจากการขายหุ้นให้กับพี่ชายสุดที่ love แต่มันก็ยังไม่กลับเข้าเมืองทันทีเพราะจู่ๆเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่มีชื่อว่าทักเกอร์ก็แวะมาหาบักลี่เพื่อน love และชวนบักลี่ออกไปเที่ยวชมธรรมชาติเพราะคิดว่าบักลี่หน้าเมินน่าจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วแต่ก็ออกมาได้แค่นิดเดียวจู่ๆไอ้สองตัวนี้ก็มาเจอน้องแกะติดเชื้อที่ทรงโคตรจะตึงและมีท่าทางที่โคตรจะเอาเรื่องแถมยังมายืนขวางถนนอีกต่างหากเออพี่ไม่ได้ดึงแต่หน้ามันตึงเองบักลี่ที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกกลัวอย่างแรงเพราะตั้งแต่เป็นคนกลัวแกะก็ยังไม่เคยเจอแกะตัวไหนที่ทำทรงตึงแบบนี้มาก่อนบักทักเกอร์ก็เลยเดินมาหิ้วน้องแกะออกไปจากถนนเพราะมันยืนขวางทางแต่ในขณะที่กำลังหิ้วจู่ๆน้องพีที่พลัดหลงกับบักแรนก็โผล่มาพร้อมกับปืนที่แอบโดมาจากรถของบักทักเกอร์นั่นแหละและที่น้องพีต้องมาจี้ไอ้สองตัวนี้ก็เพราะคิดว่าไอ้สองตัวนี้คือพวกของบักการ์ดที่จับตัวบักแรนไปแต่มันทั้งคู่ก็พยายามอธิบายและบอกว่าพวกกูไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบริษัทนั้นและก็ไม่เคยเจอเคยเจอบักแรนมาก่อนจะไปจับตัวมันได้ยังไงเออมึงงงอะไรวะทำให้น้องพีที่โคตรจะมั่วเกิดอาการเสียหน้าและเดินงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปซะอย่างนั้นเออขายขี้หน้าขี้ตาแต่ถึงจะงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องน้องพีก็ยังจะหน้าด้านหน้าทนขอให้สองตัวนี้ขับรถไปส่งเธอที่บ้านเพราะบ้านเธออยู่ไกลมากอ่ะแล้วมึงมาได้ยังไงวะแต่ในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆบักทักเกอร์ก็มองไปเห็นควันไฟที่พวยพุ่งออกมาจากบ้านหลังหนึ่งไอ้สามตัวนี้ก็เลยรีบตรงมาที่บ้านหลังนี้เพราะคิดว่าน่าจะต้องการความช่วยเหลือแต่พอเข้ามาในบ้านก็พบว่าข้าวของในบ้านหลังนี้กระจุยกระจายเต็มไปหมดแต่ก็ไม่เพียงแค่นั้นเพราะไอ้สามตัวนี้ก็มาเจอกับศพของเจ้าของบ้านที่เหมือนจะโดนตัวอะไรบางอย่างขย้ำทำให้สามตัวนี้ตกใจ แต่ก็ตกใจมากกว่าเดิมเพราะจู่ๆน้องแกะหน้าตึงตัวนี้ก็โผล่มาและร้องอูแวอูแวไม่หยุดไอ้สามตัวนี้ที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งเข้ามาในห้องพร้อมกับปิดประตูเพราะดูทรงและไอ้แกะตัวนี้มันไม่ได้มาดีแน่นอนแต่ประตูแค่นี้ก็ไม่สามารถมาขวางกั้นความพยายามของแกะตัวนี้ได้เพราะมันก็ใช้พลังแรงแกะพังประตูไม้และโผล่หัวเข้ามาจ้าเอแบบนี้เออแกะมาเวลไอ้สามตัวนี้ที่เห็นก็ตกใจเพราะไม่รู้ว่าแกะตัวนี้มันเป็นอะไรของมันบักทักเกอร์ก็เลยตัดสินใจใช้ปืนยิงแต่ก็ต้องยิงตั้งสองนัดถึงจะเอาแกะตัวนี้ลงแม่งโคตรถึกจากนั้นไอ้สามตัวนี้ก็เดินฝ่าฝูงแกะมาขึ้นรถแต่แกะพวกนี้ก็ไม่ได้แสดงท่าทีดุร้ายเหมือนกับแกะติดเชื้อตัวเมื่อกี้ทำให้สามตัวนี้กลับมาขึ้นรถได้แต่ในขณะที่กำลังจะออกรถจู่ๆแกะติดเชื้อตัวนี้ก็บุกขึ้นมาบนรถของบักทักเกอร์แบบที่ไม่ได้มีใครชวนเออกูอยากนั่งรถทำให้บักทักเกอร์ต้องขับรถไปด้วยสู้กับแกะไปด้วยเพราะบักลี่กับน้องพีอยู่ท้ายกระบะและช่วยอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเออแม่งโคตรจะไร้ประโยชน์และด้วยความอีลุงตุงนางก็ทำให้บักทักเกอร์สูญเสียการควบคุมรถมันก็เลยสละรถและยกรถให้เจ้าแกะหน้าเมินตัวนี้เพราะทางข้างหน้าคือเหวอ้าวกูไม่มีใบขับขี่นั่นแหละครับไอ้สามตัวนี้กับน้องหมาดวงสวยก็กระโดดลงจากรถทิ้งให้เจ้าแกะหน้าเมินต้องขับรถลงเหวอยู่ตัวเดียวทำให้เจ้าแกะหน้าเมินพุ่งดิ่งลงเหวและตายห่าแบบทุเรศทุรังไปซะอย่างนั้นแม่งคนน่าสงสารบักแกะใส่แว้นตามมาที่บักกัดที่ตอนนี้ขับรถมาเจอกับบักแรนกำลังทำท่ายืนถ่ายแบบอยู่บนถนนบักกัดที่เห็นแบบนั้นก็ลงมาไล่บักแรนให้ออกไปจากทางเพราะเกะกะทำให้บักแรนที่อาการโคตรจะหนักเกิดอาการหงุดหงิดมันก็เลยสวมมือของบักกัดและวิ่งหนีไปซะอย่างนั้นอ้าวกูทำอะไรผิดเนี่ยตามมาที่ไอ้สามตัวนี้ที่เดินตุ๊บปัดตุ๊บเป๋เพื่อจะไปให้ไกลจากตรงนี้เพราะแถวนี้มีแต่แกะเถื่อนๆแต่ก็เดินมาได้ไม่ไกลจู่ๆฝูงแกะติดเชื้อก็พากันวิ่งตามไอ้สามตัวนี้เพื่อจะไล่แดกตามประสาของความเป็นแกะคลุ้มคลั่งเออพวกกูไม่อยากจะเป็นแกะกินเจไอ้สามตัวนี้ที่เห็นแบบนั้นก็เลยวิ่งเข้ามาแอบในห้องทดลองของบริษัทบักกัดและมันก็ทำให้ไอ้สามตัวนี้มาเจอกับซากแกะทดลองที่ลูกกระจอกของบักกัดใช้ในการทดลองแกะสายพันธุ์ใหม่แต่ก็ดูได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆบักกัดกับลูกกระจอกก็โผล่มาทำให้บักลี่หงุดหงิดและด่าว่าพี่ชายอย่างกับหมูกับหมาแถมยังบอกอีกว่าเมื่อกี้บักทักเกอร์โดนแกะติดเชื้อกัดที่ตีนจนทำให้ตีนของมันกลายเป็นตีนแกะแม่สาวนักทดลองเมื่อรู้แบบนั้นก็เลยวางยาบักทักเกอร์เพื่อจะเอามาทดลองอีกทีเออได้จังหวะพอดีบักลี่เมื่อเห็นแบบนั้นก็ไม่รู้ว่าจะสู้กับพี่ชายยังไงมันก็เลยรีบพาน้องพีหนีออกมาจากห้องทดลองและทิ้งให้เพื่อน love เป็นหน้าตาเฉยแม่งคนไม่น่าคบแต่พอออกมาด้านนอกฝูงแกะคลุ้มคลั่งมากมายก็ปรีมาหาไอ้สองคนดวงซวยทำให้สองตัวนี้ไร้ทางเลือกและวิ่งเข้ามาหลบในรั้วที่มีหลุมปริศนาอยู่ตรงกลางแถมแกะหน้าเหมือนพวกนี้ก็ดำไม่ทำอะไรบักกัดเพราะบักกัดก็ติดเชื้อเหมือนกันแต่บักกัดก็ไม่รู้เรื่องและทำหน้าเมินๆเพราะยังรู้สึกงงกับฝูงแกะว่าทำไมแกะพวกนี้ถึงไล่ตามแค่น้องพีกับบักลี่เออสงสัยมันจะไม่ชอบขี้หน้าและด้วยความกลัวแกะของบักลี่ก็ทำให้มันร่วงลงหลุมพร้อมกับน้องพี ที่ต้องซวยร่วงลงมาด้วยซึ่งหลุมปริศนาแห่งนี้ก็คือหลุมทิ้งซากแกะที่ใช้ในการทดลองไอ้สองตัวนี้ที่โคตรจะเซ็งก็เลยหาทางออกไปจากตรงนี้ด้วยการมุดไปตามโพรงแต่ในขณะที่กำลังกระดึบกระดึบจู่ๆก็มีแกะหน้าเมินตัวหนึ่งมาไล่งับตีนของบักลี่แต่มันก็งับไม่ถนัดบักลี่ก็เลยถีบหน้าแกะตัวนี้แบบถีบเอาถีบเอาแล้วก็ดิ้นออกมาจากโพรงจนได้แต่เจ้าแกะตัวนี้ก็ยังไม่จบและพยายามจะมุดออกมาแดกไอ้สองตัวนี้เพราะยังรู้สึกแค้นที่เมื่อกี้โดนถีบแบบไม่ยั้งเออแม่งถีบไม่เกรงใจกูเลยบักลี่ที่เห็นแบบนั้นก็เลยโยนไฟไปใส่แกะหน้าเมินทำให้เจ้าแกะที่กำลังเจ็บหน้าเจ็บตาโดนปิ้งย่างคารูและตายหาแบบ medium rare ซะอย่างนั้นเออสุกกำลังกินจากนั้นไอ้สองตัวนี้ก็พากันหนีออกมาจากโพรงและมาเจอกับโรงนาที่ใช้ในการตัดขนแกะบักลี่ที่เห็นแบบนั้นก็เลยเข้ามาสำรวจเผื่อว่าจะมีใครอยู่แถวนี้และพอจะช่วยเหลือมันทั้งสองตัวได้บ้างแต่คนที่อยู่ในนี้มันกลับไม่ใช่คนเพราะมันคือบักแรนที่กลายร่างมาเป็นซุปเปอร์แกะแบบเป็นแกะร้อยเปอร์เซ็นต์แถมตอนนี้บักแรนก็กำลังใช้ที่ตัดขนแกะตัดแต่งขนให้กับตัวเองเพราะถ้าขนยาวเกินไปมันจะไม่หล่อแม่งมีการแต่งหล่อด้วยไอ้สองตัวนี้ที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจอย่างแรงเพราะไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอกับบอสแกะแบบนี้แม่งเอ้ยเจอแต่ละอย่างแต่ถึงบักแรนจะเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้น้องพีก็ยังอุตส่าห์จำได้เพราะมันใส่กระเป๋าสะพายอันเดิมแต่ถึงน้องพีจะจำได้บักแรนมันกลับจำใครไม่ได้และพยายามจะไล่แดกไอ้สองตัวนี้ซะอย่างนั้นเออเห็นคนแล้วรู้สึกหิวแต่ถึงบักแรนจะตัวใหญ่และมีพละกำลังแรงแกะมันก็ดันฉลาดเท่ากับแกะและโดนสับขาหลอกจนมึนหัวไปหมดแล้วแม่งคนน่าสงสารในขณะเดียวกันที่บักทักเกอร์ที่ตอนนี้ก็โดนจับมาทดลองซึ่งแม่สาวนักทดลองคนนี้ก็สามารถคิดค้นสูตรยารักษาโรคแกะกลายพันธุ์ได้อย่างง่ายดายเพราะเป็นคนสร้างไวรัสเองกับมือทำให้บักทักเกอร์หยุดกลายร่างและกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมแต่ถึงแม่สาวคนนี้จะเก่งแค่ไหนมันก็ดันเดินออกมาจากห้องทดลองแบบโง่ๆและโดนแกะตัวนี้จับแดกแบบทุเรศทุรังซะอย่างนั้นเออบทจะตายก็ตายโคตรจะง่ายตามมาที่บักการ์ดที่ตอนนี้ก็เอาแกะตัวเมียสายพันธุ์ใหม่มาโชว์ให้กับนายทุนและเหล่าผู้คนที่สนใจแต่ก็โชว์ได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆฝูงแกะคลั่งที่มีจำนวนมากมายมหาศาลก็พากันแห่มาไล่แดกคนดวงซวยแบบบุฟเฟ่ทำให้คนพวกนี้ที่ไม่รู้อีโนอีเนกลายมาเป็นอาหารว่างของแกะซะอย่างนั้นเออได้เวลาแกะยึดครองโลกไอ้สองตัวนี้ที่มาถึงพอดีก็เห็นว่าตอนนี้แกะคลุ้มคลั่งกำลังแดกฝูงคนแบบบุฟเฟ่ก็รู้สึกทุเรศทุรังลูกตาอย่างรุนแรงเพราะไม่คิดไม่ฝันว่าเผ่าพันธุ์ของมนุษย์จะพ่ายแพ้ให้กับฝูงแกะน้ำเมินเออรู้ถึงไหนอายถึงนั่นแต่ในขณะที่กำลังรับชมการแดกบุฟเฟ่จู่ๆคุณป้าก็ขับรถผ่านมาแล้วมาเจอกับบักลี่หลานรักที่มายืนเท่อยู่ข้างทางไอ้สองตัวนี้ก็เลยนั่งรถไปกับป้าเพราะไม่อยากจะดูแกะแดกคนเออใครมันจะไปอยากดูแต่พอไอ้สามตัวนี้กลับมาถึงบ้านก็ดันมาเจอกับบักแรนที่มาอยู่ในบ้านได้ยังไงก็ไม่รู้และก็ไม่รอช้าบักแรนโคตรแกะก็พุ่งเข้ามาหาบักลี่เพื่อจะแดกมันเป็นคนแรกแต่บักลี่ก็ไม่อยากจะเป็นอาหารแกะมันก็เลยพยายามสู้แบบสุดชีวิตถึงแม้ว่าจะกลัวแกะแค่ไหนก็ตามแต่ในขณะที่บักลี่กำลังจะโดนแดกน้องพีก็ใช้ตะเกียบอันกระเจิงหนึ่งปักเข้าไปที่หลังของบักแรนทำให้บักแรนปวดหลังและสลบสลายไปซะอย่างนั้นแม่งตัวอย่างกับควายมาแพ้ตะเกียบเนี่ยนะเบิร์ดคำซีว่าวเลยกู จากนั้นบักลี่ก็เข้ามาในห้องทำงานของพี่ชายเพื่อจะใช้โทรศัพท์โทรไปแจ้งกับตำรวจว่าตอนนี้แกกำลังจะยึดครองโลกแต่พอเข้ามาในห้องมันก็มาเจอกับท่านพี่ที่เหมือนจะมาถึงบ้านก่อนตั้งนานแล้วทั้งที่เมื่อกี้มันยังอยู่กับฝูงแกะแดกบุฟเฟ่อยู่เลยเออกูมาทางลัดแล้วก็เหมือนเดิมนะครับไอ้สองตัวนี้ก็ด่ากันและคอมเมนต์กันอีกแล้วแต่ในขณะที่กำลังเถียงกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งจู่ๆบักลี่ก็หันไปเห็นน้องแกะตัวนี้ซึ่งเป็นแกะตัวเมียสายพันธุ์ใหม่ที่บักกัดภูมิอกภูมิใจบักลี่ที่เห็นแบบนั้นก็จะกำจัดมันทิ้งเพราะคิดว่าแกะตัวนี้อาจจะติดเชื้อเหมือนกันแต่บักกัดก็บอกว่าตอนนี้แม่แกะสาวน้อยคือหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวเพราะเมื่อกี้กูเพิ่งจะสวายแกะกับแกะตัวนี้แบบตายอดตายอยากและก็แน่นอนว่าตอนนี้น้องแกะสาวน้อยได้กลายเป็นพี่สะใภ้มึงแล้วเออเรียกพี่สิน้องแม่งเอ้ยกูมีแกะเป็นพี่สะใภ้ทำให้บักลี่รับบ่ได้ที่พี่ชายสวายแกะกับแกะแต่ถึงจะรับบ่ได้มันก็ทำอะไรบ่ได้เพราะเรื่องได้เกิดขึ้นแล้วทำให้บักกัดกับน้องแกะกลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราทันทีเพราะสแวกแกกันตามคอนเซปต์แม่งโคตรจะเหนือความคาดหมายบักลี่ที่โคตรจะเซ็งก็เลยออกมาหาคุณป้ากับน้องพีและบอกให้ทั้งสองคนขับรถหนีออกไปจากตรงนี้ก่อนส่วนกูจะอยู่ที่นี่เพื่อขัดแข้งขัดขาพี่ชายสุดที่ love เพราะเมื่อกี้ตอนสู้กับบักแรนบักลี่โดนบักแรนกัดและมันก็คิดว่าอีกไม่นานมันจะกลายร่างเป็นแกะตัวบักควายเหมือนกับบักแรนแน่นอนเออตอนแรกกลัวแกะแต่ตอนนี้กูกำลังจะกลายเป็นแกะมึนจริงๆเลยชีวิตจากนั้นบักลี่ก็ปลอมตัวเป็นแกะเพื่อจะไปขัดขวางพี่ชายที่กำลังจะใช้เครื่องบินส่วนตัวพาพี่สะใภ้หนีออกไปจากที่นี่แต่ในระหว่างที่กำลังกระเดิบกระเดิบโจโจแกะหน้ามึนตัวนี้ก็ดันคิดว่าบักลี่คือแกะตัวเมียมันก็เลยสแวกแก๊กดักบักลี่ซะอย่างนั้นทำให้บักลี่เสียวซาบซ่านเพราะไม่เคยโดนแกะสแวกแก๊กดักมาก่อนเออใครมันจะไปเคยนั่นแหละครับแกะหน้ามึนตัวนี้ก็กลายมาเป็นพระเอก number two ส่วนบักลี่หน้ามึนก็กลายมาเป็นนางเอก number two ซะอย่างนั้นเออสุดยอดจริงๆแต่ละอย่างไม่ค้นเหนือความคาดหมายและพอสแวกแก๊กเสร็จนางเอก number two ก็รีบตรงหาพี่ชายแต่มันก็พบว่าตอนนี้พระเอก number one กลายร่างเป็นซุปเปอร์แกะไปอีกตัวและก็ไม่รอช้าพระเอก number one ก็พุ่งเข้ามากระทืบนางเอก number two ซึ่งเป็นน้องชายสุดที่ love เพราะมาเกะกะขวางทางเดินทำให้นางเอก number two ต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเพราะพระเอก number one มันเอาจริงแต่ในขณะที่พระเอก number one กำลังคลุ้มคลั่งจู่ๆน้องหมาต้อนแกะตัวนี้ก็มาเห่าใส่พระเอก number one ทำให้พระเอกตกใจและหยุดชะงักตามสัญชาตญาณของแกะที่กลัวหมาต้อนแกะแบบสุดๆเออถึงจะเป็นซุปเปอร์แกะแต่ก็แพ้ทางน้องหมาและในขณะที่กำลังมึนงงจู่ๆเครื่องบินที่พระเอก number one สตาร์ททิ้งไว้ก็พุ่งมาใส่ตัวของมันเองทำให้ใบพัดเครื่องบินปั่นใส่หลังของพระเอก number one จนหลังของมันต้องเละตุ้มเป๊ะแต่ถึงจะเละสักขนาดนี้มันก็ยังไม่ยอมและพยายามจะเข้ามากระทืบน้องชายเหมือนเดิมแม่งจะถึกไปไหนวะแต่ก็ยังไม่ทันได้กระทืบจู่ๆบักทักเกอร์ก็มาพร้อมกับเอาเซรุ่มมาพ่นใส่ปากของซุปเปอร์แกะและก็ฉีดใส่ปากของไอ้เพื่อน love ทำให้นางเอก number two รอดพ้นจากการกลายร่างซะอย่างนั้นแม่งรักษาโคตรจะง่ายแต่ถึงพระเอก number one จะหายจากการเป็นซุปเปอร์แกะมันก็ไม่เหมือนเดิมเพราะแผลที่โดนใบพัดเครื่องบินมันสาหัสเกินไป แต่มันก็ยังไม่ยอมตายและยังมีหน้าลุกเข้ามาหาฝูงแกะที่โดนน้องหมาต้อนให้มาอยู่รวมกันในโรงเลี้ยงแกะและด้วยการมารวมตัวกันแบบเป็นหมู่คณะมันก็ทำให้ท้องของแกะพวกนี้ปั่นป่วนเพราะปกติเคยกินแต่หญ้าแต่ช่วงนี้เปลี่ยนมาแดกคนท้องไส้ก็เลยรับบ่ได้แกะพวกนี้ก็เลยพากันตดแบบตดไม่หยุดไม่ยั้งทำให้กลิ่นตดของแกะเหม็นตลบอบอวนไปทั่วเออแค่ดูยังรู้สึกขมคอนางเอก Number Two เมื่อรู้แบบนั้นก็เลยตัดสินใจจบปัญหาของฝูงแกะคลั่งด้วยการโยนซิปโป้ใส่ฝูงแกะที่กำลังตดทำให้ไฟจากซิปโป้ไปโดนกับตดที่เป็นแก๊สมีเทนโรงเลี้ยงแกะแห่งนี้ก็เลยบึ้มบั้มซัมเบ้และฌาปนกิจแกะทั้งหมดจนกระจุยกระจายหายไปกับแรงบึ้มซะอย่างนั้นต้องมาตายเพราะตดของตัวเองทุเรศทุรังจริงๆจากนั้นบักทักเกอร์กับนางเอก Number Two ก็จับแกะที่เหลือมาฉีดเซรุ่มและก็รวมทั้งซุปเปอร์แกะทั้งหลายที่ยังไม่ตายทำให้แกะคลุ้มคลั่งพวกนี้กลับมาเป็นแกะปกติส่วนพวกที่เป็นซูเปอร์แกะก็กลับมาเป็นคนอีกครั้งแต่ถึงกระนั้นนางเอก Number Two ก็จำไม่ได้อยู่ดีว่าแกะตัวที่สแวกแก๊กดักมันในคืนนั้นมันคือแกะตัวไหนอากูหาผัวไม่เจอแต่ก่อนที่หนังจะจบหนังมันก็ตัดมาที่น้องหมาตัวนี้ที่เป็นหมาต้อนแกะแต่มันก็ไม่ใช่หมาอีกต่อไปเพราะตอนนี้น้องหมาตัวนี้ติดเชื้อและก็ร้องเสียงอูแวอูแวเหมือนกับแกะซะอย่างนั้นเออหมาผสมแกะจะเรียกว่ายังไงดีคนดูคอมเมนต์มาบอกหน่อยดิเพราะกูก็คิดไม่ออกและเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ